เขาจะติดต่อมาหาคุณเพื่อบอกกับคุณว่าอะไร ขอไพ่เปิดใจเขาที เรามาดูพลังงานของคุณกันก่อนนะคะ ขอพลังงานของคุณหน่อยนะคะ ว่าคุณจะอยู่ในราศีอะไรบ้าง แคปริคอร์นราศีมังกรนะคะ ทัวรัสราศีพฤษภ อาริสราศีเมษ ริบาราศีตุล ไพเซสราศีมีนนะคะ มีพลังงานของคนราศีมังกร ราศีพฤษภนะคะ ราศีเมษ ราศีตุล ราศีมีนนะคะ ที่ขึ้นมา ต่อไปเรามาดูพลังงานของเขากันบ้างนะคะ ว่าคนที่จะติดต่อมาหาคุณนั้นเขาเป็นใคร ขอพลังงานของเขาหน่อยนะคะ คนที่จะติดต่อมาหาคุณเร็วๆนี้ เขาเป็นใคร แปดไม้พลังงานของคนธาตุไฟเมษสิงห์ธนู Justice พลังงานของคนราศีตุล สองเหรียญพลังงานของคนธาตุดินมังกรพฤษภกัน เก้าไม้พลังงานของคนธาตุไฟแล้วก็เจ็ดเหรียญพลังงานของคนธาตุดิน มีพลังงานของคนธาตุไฟคนธาตุดินแล้วก็คนราศีตุลนะคะ อยากเดินทางมาหา อยากติดต่อมานะคะ อยากพูดคุยปรับความเข้าใจ หลังจากที่มีการคิดทบทวนนะคะ ลังเลอยู่มาสักพัก ตอนนี้ตัดสินใจได้แล้ว รู้แล้วนะคะว่าสิ่งที่สำคัญหรือว่าคนที่สำคัญที่สุดในใจเขาเป็นใครนะคะ ตอนนี้รอคอยเฝ้าคอยวันเวลาว่าจะติดต่อมาเมื่อไหร่นั่นเองนะคะ พลังงานของเขาน่าจะเป็นคนที่มีประเด็นกับคุณมาก่อนหน้านี้ มีความลังเลสงสัยไม่แน่ใจหรือว่าตัดสินใจอะไรไม่ได้บางสิ่งบางอย่าง หรือว่าอาจจะเป็นการบริหารเวลาไม่ได้นะคะ อาจจะทำงานมากเกินไปก็ได้นะคะ หรือว่าอาจจะเป็นการเด็ดขาด เป็นคนตรงไปตรงมา เป็นคนที่พูดตรง เป็นคนที่ทำไม่ค่อยถนอมน้ำใจกันเท่าไหร่ก่อนหน้านี้ก็ได้นะคะ เป็นการ balance อารมณ์นะคะ เป็นการหาความพอดีของอารมณ์เนาะ ให้ความรู้สึกหรือว่าการคบกับคุณนะคะ กับอารมณ์ของเขากับเวลาของเขามันเดินไปได้นะคะ ให้มันมีความ balance กันไม่สุดโต่งในเรื่องใดเรื่องหนึ่งนะคะ Justice เป็นคนที่มีความซื่อสัตย์จริงใจตรงไปตรงมาบางครั้งอาจจะตรงเกินไปเป็นคนที่ตัดสินใจด้วยเหตุผลไม่ใช้อารมณ์นะคะ แต่ว่าการคบกันบางครั้งจะต้องมีการอ่อนให้กันบ้างนะคะ มีความอ่อนโยนให้กันบ้างเนาะ จะใช้เหตุผลแล้วก็ใช้ดาบฟาดฟันอย่างเดียวบางทีก็ไม่ถนอมน้ำใจกัน ทำร้ายหัวใจกันได้เหมือนกันนะคะ มาดูกันต่อนะคะ แล้วเขาจะติดต่อมาหาคุณเพื่อบอกกับคุณว่าอะไร ขอไพ่บอกที เขาจะบอกกับคุณว่าอะไร ขอไพ่เปิดใจเขาที 7ถ้วยนะคะ คิดถึงฟุ้งซ่าน คิดมาก ลืมไม่ได้ อยากกลับมาเป็นเหมือนเดิม อยากกลับมาดูแลคุณเหมือนเดิมนะคะ 8ถ้วยที่เงียบหายไป ใช่ว่าไม่เจ็บปวด ใช่ว่าไม่เสียใจ แท้จริงเก็บซ่อนอาการไว้อยู่ Judgment มาเพื่อสารภาพความในใจหรือว่ารู้ใจตัวเองแล้ว 2ถ้วยรู้แล้วนะคะว่าหัวใจมีใครหรือว่าจะมาสารภาพว่าใครคือคนที่เขารัก เขารักใครนั่นเองนะคะ พลังงานของเขาก่อนหน้านี้นะคะ หากว่า เขา มีความลังเลไม่แน่ใจสองจิตสองใจหรือว่าไม่มีเวลาให้กับคุณนะคะ 2เหรียญเนาะเป็นเหมือนการคิดทบทวนอารมณ์ยังแปรปรวนไม่มั่นใจนะคะ อยู่ในช่วงการคิดนะคะ ยังเลือกไม่ได้นะคะ อาจจะยังไม่รู้ใจตัวเองก็ได้นะคะว่าหัวใจของเขารักใครหรือว่าตัวเขารักคุณมากมายขนาดไหนนะคะ ตอนนี้รู้แล้วผ่านการคิดแล้วนะคะ ไตร่ตรองมาดีแล้วนะคะ8เหรียญบางคู่อาจจะมีการนิ่งเงียบจากกันไปแล้วก็ไปโฟกัสที่การทำงานก็ได้นะคะ ต่างคนต่างอยู่มาสักพักเพราะว่ามี8ถ้วยนะคะ แยกทางกันเดิน เงียบหายจากกันไปไม่ได้พูดไม่ได้คุยกันก็ได้นะคะ ต่างคนต่างทำงานของตัวเอง แยกย้ายกันเดินบนคนละเส้นทาง8ถ้วยเป็นพลังงานความรู้สึกที่ยังตั้งอยู่เหมือนเดิมนะคะ ไม่ได้โกรธไม่ได้เกลียดกันนะคะ แต่ว่าก็ไม่ได้ดูแลกันเนาะ หรือว่าห่างหายจากกันไป เก็บซ่อนความรู้สึกหรือว่าไปจริงจังกับชีวิตไปดำเนินชีวิตของตัวเองเนาะ จนผ่านมานะคะ บททดสอบได้รับการพิสูจน์หรือว่าความสัมพันธ์ที่เคยสงสัยที่เคยค้างคาที่เคยไม่แน่ใจก่อนหน้านี้นะคะ Judgment เนาะ เป่าแตรแล้วนะคะ รู้ความจริงแล้ว รู้ใจตัวเองแล้วว่าคนที่สำคัญสำหรับเขาเป็นใคร ใครที่เขารักแล้วก็ใครที่รักเขาหัวใจของเขาอยู่ที่ใครนะคะ ก่อนหน้านี้อาจจะอยู่ใกล้กันเกินไปจนมองไม่เห็นความสำคัญของกันและกัน พอห่างหายจากกันไปไม่ได้พบเจอกันไม่มีกันและกันในชีวิต รู้ใจตัวเองอยากเดินทางมาหานะคะ อยากมาพูดคุยปรับความเข้าใจให้ความยุติธรรมกับความรักของคุณบ้างนะคะ ผ่านการคิดทบทวนแล้ว รู้แล้วว่าใครที่สำคัญที่สุดเนาะ ผ่านการรอคอย ผ่านการเฝ้าคอย ผ่านการมองดูตรองดูสิ่งที่เคยทำกับสิ่งที่ไม่ได้ทำนะคะ เป็นสิ่งที่เคยทำก่อนหน้านี้แล้วตอนนี้ไม่ได้ทำนะคะ ยืนดูตรองดูพิจารณาดูแล้วนะคะ ผ่านการใคร่ครวญตัดสินใจพิจารณา ผ่านการได้ลองทำสิ่งที่ตัวเองอยากทำ ได้ไปในที่ที่ตัวเองอยากไป ผ่านการนิ่ง ไม่ได้พูด ไม่ได้คุยห่างหายจากกันไปนะคะ เก็บซ่อนความรู้สึกเนาะ ตอนนี้รู้แล้วนะคะว่าหัวใจอยู่ที่ใครหรือว่าความจริงในใจปรากฏแล้วนะคะ ความรักที่มีอยู่ที่คุณนั่นเองนะคะ แล้วนี่ก็เป็นเหตุผลว่าทำไมเขาถึงอยากติดต่อมาหาคุณ เพราะว่าเขารู้ใจตัวเองแล้วนั่นเองนะคะ